ก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ CHAIMON นะครับคนดู
So I can learn how to love.
วันนี้นะครับผมจะมาสุ่มชุดใหม่นะครับผมนะตอนนี้นะครับเป็นเวลาเที่ยงคืน 44 นะครับคนดูนะเห็นไหมเที่ยงคืน 44 นะครับเพิ่งเข้าเลยนะผมนะเป็นชุดเก่ากลับมาขายใหม่นะครับผมนะเป็นทางด้านของชุดฮิปฮอปนะผมจะขึ้นรูปมาให้ดูตรงน่าอยู่ตรงกลางนะครับปึ้ง นะครับเป็นชุดนะครับ หนุ่มฮิปฮอปขาลุยนะคนดูนะมันเป็นเหมือนเอากลับมาขายทั้งหมด3ชุดเป็นชุดเจ้าชายแล้วก็ชุดฮิปฮอปสีดำเนาะระยะเวลานะมีถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึง 5 มีนาคมนะครับผมนะเป็นชุดที่ทุกคนอ่ะเคยโหวตให้นำกลับมาขายเขาก็เลยเอากลับมาขายนะครับนะเดี๋ยวรูปแบบหน้ากิจกรรมจะเป็นไงเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันเลยนะครับคนดูนะมาเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยนะครับผมนะโอเคหน้ากิจกรรมอยู่ใน Lucky Royale นะผมนะรูปแบบกิจกรรมจะเป็นแบบว่าให้เราสุ่มแล้วก็นำโทเค็นไปแลกเอาชุดถ้าเราไม่อยากได้ชุดเต็มเราก็แลกชุดแยกได้นะครับผมนั้นจะมีหัวพระราชาหัวนี่นะครับจะแลกได้หมดเลยนะถ้าเราแบบเฮ้ยผมไม่อยากได้ชุดแบบเต็มอยากได้แค่ชุดแยกอะไรเงี้ยแลกได้นะครับมี120โทเค็นก็แลกชุดนี้ได้เลย ผมจะมาสุ่มให้ดูกันนะว่ากิจกรรมจะเป็นยังไงนะครับคนดูนะถ้าพร้อมแล้วไปก่อนเลย5ครั้งแรก เริ่ม อุ้ยไม่มีทองเลยอ่ะ แย่นะอย่างนี้แย่นะ โอ้โหแต่ได้โทเค็นอยู่จัดว่าดีจัดว่าเด็ด มา โอ้โห ค่อนข้างจะเกลือฮะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ช่วงนี้ชอบสีฟ้าซะด้วยสิ สีฟ้าสีเทาเลยแล้วสุ่มตัดไปก่อนตัดไปก่อนรอบนึง โอ้ยได้10โทเค็นเลยเหรอนี่ขนาดตัดนั่นเนี่ยมันอาจจะบั๊กเราอาจจะออกเข้าใหม่ปุ๊บกลับมาปุ๊บเราก็จะสุ่มเฮ้ยจุ๊บปุ๊บกดเร็วเลย โอ้กดเร็วเลยอีกรอบนึงโอ้โห เฮ้ยกดทีเผลอ อะไรอ่ะอ๋อรองเท้าอ่ะต้องกดทีเผลออ่ะอันนี้ต้องบอกก่อนนะผมมีชุด พระราชาแล้วนะผมนะก็จะขาดแค่เสื้อกับอันนี้ที่ยังไม่มีนะครับเนาะ แล้วก็แต่ว่าชุดนี้ผมยังไม่มีผมจะสุ่มให้คนดูดู ไม่ได้ไม่ได้ที่เผลอไม่ได้ละมันรู้แล้วมันรู้แล้ว <laughs> มันรู้แล้วมันรู้แล้ว จับโอ้โหเว้ย เอ้ ตอนนี้นะเราได้มาทั้งหมด19โทเค็นแล้วนะครับใกล้ได้ชุดนี้แล้วนะผมนะมาเอาอีกรอบนึงที่เผลอเฮ้ยจุ๊บไปวับปั๊บ โอ้ อาจจะปั๊บปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห อาจจะปุ๊บปุ๊บปั๊บโอ้โห พอเถอะไอ้เหี้ยปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บปุ๊บปิ๊บเนี่ย <laughs> มาเขาดู ผมจะกดแบบว่าได้ทั้งหมด10โทเค็น5อันติดอะไรเงี้ยเฮ้ยจุ๊บปั๊บ เฮ้ย โอ้ยได้รองเท้าอีกแล้ว ตกใจหมดนึกว่าได้แบบได้ชงได้ชุดสลาอะไรเงี้ยตอนนี้ผมขาดอีกประมาณ เท่าไหร่เนี่ย23โทเค็นนะผมนะ ไป23โทเค็นแล้วไงต่อลุยกันเลยจิวะ จื้อเปิดกล่องฟิง โอ้โห ก็ถือว่าคุ้มกับโทเค็นโอ้ยได้แล้วนะผมนะ กิจกรรมนี้ ผมว่าออกง่ายผมดูจากทรงแล้วมันออกแต่โทเค็นนะส่วนใหญ่ที่ผมสุ่มเมื่อกี้คนดูเห็นปะออกแต่โทเค็นนะครับเนี่ยมันก็จะมีแต่โทเค็นนั่นแหละ นั่นแหละโทเค็นนั่นแหละครับเนาะแล้วก็ผมก็จะมาแลกชุดตรงนี้นะครับผมนะผมมีทั้งหมด120โทเค็นนะครับกิจกรรมนี้มันเป็นแบบแลกโทเค็นนะให้เราสุ่มตรงหน้านั้นมาแล้วก็นำโทเค็นมาแลกแต่ละชุดนะครับผมแต่สำหรับผมแล้วผมน่าจะแลกชุดนี้ก่อนนะเพราะว่าของมันต้องโดนนะครับน้อนๆ ปิ๊งไปเลยนี่ โคตรเฟี้ยวใครที่พลาดโอกาสครั้งที่แล้วไปนะครับเคยเอากลับมาแล้วก็ไม่ได้เอากลับมาแล้วอะไรเงี้ยแนะนำให้มาสุ่มนะครับนะเพราะว่าเผื่อมันไม่เอากลับมาแล้วเผื่ออยู่ดีมันกลายเป็นของแรขึ้นมาทำยังไงล่ะเราก็ต้องมาสุ่มนะครับเนาะ เผื่อมีโอกาสแค่ครั้งนี้ครั้งเดียวนะแล้วกดเปิดแล้วสวมใส่ไปเลยก็นะครับสำหรับชุดนี้ผมหมดไปประมาณ700เพชรนะครับผมนะคุ้มมากเลยนะเพราะว่าโดยปกติแล้วนะครับชุดเท่ๆอย่างเงี้ยมันจะหมดกันเยอะนะครับเพราะว่าอย่างเสื้อตัวนี้เราสามารถใส่ให้มันไปเข้ากับชุดไฮไลท์ชุดอื่นได้นะครับเนาะก็ถือว่าหมดไม่เยอะเลยนะครับนะก็เป็นยังไงกันบ้างครับดูสำหรับกิจกรรมที่ผมไปสุ่มมาให้คนดูดูนะครับเป็นกิจกรรมชุดเก่าเอากลับมาขายใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมนี้คนดูคิดว่าคุ้มกันไหมนะคนดูคิดว่าเอ้ยผมไปสุ่มมามันคุ้มไหมอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้ผมแบบลงทุนแบบว่าตื่นมาตอนนี้อัดเลยนะเนี่ยเพื่อคนดูได้เห็นคลิปเร็วนะครับนะก็สำหรับกิจกรรมนี้ใช้เพชรไปทั้งหมด700กว่าเพชรนะโดยสรุปรวมๆนะครับถ้าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษด้วยนะเพราะว่าบางทีผมไม่ได้ดูเพชรขนาดนั้นไงแล้วก็นะครับกิจกรรมนี้นะครับมีระยะเวลาถึงวันที่ 20 กุมภาพันธ์ถึงวันที่ 5 มีนาคมนะผมนะชุดนี้คนดูโหวตให้กลับมาขายเขาก็กลับมาแล้วนะครับคนดูนะรีบมาสุ่มกันนะครับเดี๋ยวเผื่อมันเป็นของแรในอนาคตนะครับเนาะสามารถนำโทเค็นมาแลกได้แยกชุดเหมือนกันนะครับผมเผื่อไม่ได้อยากได้ชุดเต็มนะครับเผื่ออยากได้แค่บางชิ้นในชุดอะไรอย่างนี้เนาะสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ดูกันจนจบคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากๆเลยครับเดี๋ยวมีกิจกรรมอะไรคืบหน้ามาเดี๋ยวจะมาสุ่มให้เร็วที่สุดเลยครับคนดูสำหรับวันนี้ก็ goodbye ครับบูรักนะจุ๊บ